มาจ้าเพื่อนๆวันนี้มีแกงกะทิไก่หน่อไม้หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะ นี่ น่าทานไหมคะ เดือดแล้วค่ะตอนนี้ใกล้จะนั่นแหละ ตอนนี้ของพนักงานจ้า นี่ น่าทานไหม รอเดือดนะจ๊ะ นี่จ้ะนี่ หน้าตาก็จะมันจะเผ็ดนิดนึงแต่อร่อยนะคะ นี่ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ค่ะนี่ใกล้จะเดือดแล้วนี่ มีหน่อไม้ส้มนะจ๊ะนี่ แกงกะทินะคะ ฝากกดติดตามกดให้กำลังใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะทุกท่านนะคะ